สตาร์ทไฮดรอลิก อันนี้ ปิดเปิด เกถ้าเกิดว่าเราตั้งกำลังได้แล้วก็เราก็ปิดไว้ไม่ต้องปิดเปิด อันนี้ก็คือตั้งระยะขึ้นลง ส่วนตัวนี้ตั้งกำลังไฮดรอลิก นี้เราก็จะมากันตัวนี้เอาไว้สำหรับล็อกอ่ะ ขึ้นก่อนเลย ผมจะล็อกให้ดู เนี่ย ล็อกตำแหน่ง ไม่ต้องลงสุด ทีนี้ เราจะเหยียบพับ ไม่ว่าจะเหยียบขึ้นแค่ไหนลงมันจะอยู่แค่นี้ ทีนี้ถ้าเกิดว่าตำแหน่งเราเปลี่ยนงานพิมพ์ใหม่เนี่ยเราเหยียบขึ้นมา แค่นี้เราคลายออกมันจะลงสุดเลย ทีนี้กำลังในการตั้ง ก็คือ <coughs> หมุนขวาเป็นบวกกำลังก็จะเพิ่มมากขึ้นก็ดูตาม pressure gauge อันนี้จะเหยียบกำลังให้ดูว่า ถ่ายตรงนู้นให้ผมไว้นะ นี่นั่งอยู่นี่ถ่ายมาว่า ดูเข็มให้ดีนะ ล็อก นี่ปรับเกขึ้นอีก ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เข็มขึ้นอีกนิดเดียว
50
ไม่ต้องเยอะมาก50ขึ้นเท่าไหร่50นะ ทีนี้ก็มาพับดูสมมติว่าเราจะพับ เอาแค่ เดี๋ยวนะ